สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาเตรียมกระถางเตรียมดินเพื่อเพาะเมล็ดกะหล่ำดอกค่ะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำดินที่ใช้ เพาะเมล็ดนะคะ ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน แกลบดำ1ส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาเฉพาะดินที่ ละเอียดที่สุดนำมาเพาะเมล็ดกระหล่ำดอกค่ะ ใช้ไม้เล็กๆหรือไม้ตะเกียบก็ได้มาจิ้มเป็นหลุมตื้นๆประมาณ 15-20 หลุม เพราะว่าจะเพาะเพียงแค่นี้ แล้วก็หย่อนเมล็ดกระหล่ำดอกลงไปค่ะ เขาลางฝนจะตกนะคะ พอทำปุ๊บฝนตกลงมาจากเมล็ดกระหล่ำดอกก็เปียกหมดค่ะ วางค่อนข้างยากนะคะ ต้องใช้ตะเกียบค่อยๆเขี่ยลงหลุม แล้วก็นำดินที่เราผสมไว้กลบบางๆนะคะ กลบหลุมที่เราจิ้มไว้ที่เราหย่อนเมล็ดกระหล่ำดอกลงไปอ่ะ อย่ากลบหนาเดี๋ยวเมล็ดกระหล่ำดอกจะงอกยากแล้วก็จะเน่าก่อนที่จะโผล่ขึ้นมาเหนือดินค่ะ รดน้ำทุกวันวันละ 1-2 ครั้ง แล้วก็วางกระถางไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรหรือวางไว้ในร่ม ผ่านไป 3 วันมาดูกันค่ะ ต้นกล้ากระหล่ำดอกนะคะ หลังจากที่เพาะเมล็ดไปได้ 3 วันค่ะ ก็จะ งอกขึ้นมานะคะ พองอกขึ้นมาปุ๊บ อันนี้ได้ประมาณ 5 วันค่ะ พองอกขึ้นมาพอวันที่ 5 นะคะ ก็ต้นขนาดนี้ เดี๋ยวถ้ามีใบเลี้ยง2ใบ ใบแท้2ใบรวมเป็น4ใบนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะย้ายลงกระถางค่ะ ย้ายลงกระถางใหญ่กระถางละ1ต้นนะคะ วันนี้จะมาให้ดูผักเคลใบหยิกที่แม่มะลิซ้อนเคยทำคลิปตอนเด็ดยอดไว้นะคะ แล้วคราวนี้พอเด็ดยอดไปประมาณ 7-10 วัน ผักเคลนะคะ ก็แตกยอดออกมาไปดูกันนะคะ เคลใบหยิกหลังจากที่เด็ดยอดไปแล้ว 7 วันนะคะ แล้วเขาจะแตกแขนงขึ้นมาค่ะ นี่แตกแขนงขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ต้นสูงนะคะ แตกแขนงขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะเอาแขนงนี้ไปขยายพันธุ์นะคะ นี่ก็ต้นเตี้ยนะคะ แตกแขนงขึ้นมาเช่นกันค่ะ หลังจากที่เด็ดยอดแล้ว 7 วันนะคะ เด็ดยอดวันเดียวกัน เดี๋ยวถ้าแขนงโตแล้วนะคะ คงเข้าฤดูหนาวพอดี แม่มะลิซ้อนก็จะตัดแขนงนะคะ ไปปลูกใหม่ให้ได้อีกหลายๆกระถางเลยค่ะ เช้านี้จะแช่ข้าวเหนียวค่ะ แล้วช่วงเย็นๆก็จะนึ่ง ก็จะแช่ก่อนแช่ต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อน ล้างเอาผงเอาอะไรออก จะล้างสัก3ครั้ง น้ำที่เราล้างข้าวเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำซาวข้าว อย่าทิ้ง มีประโยชน์มาก เราก็นำไปรดผัก แม่มะลิซ้อนก็รดตรงซุ้มใบเตยค่ะ เพราะว่าใบเตยนี้ชอบน้ำมาก มีน้ำล้างผักนะคะ น้ำล้างข้าว น้ำซาวข้าวก็จะเทลงไป ใบเตยของเราก็จะงาม มีทั้งใบเตย มีทั้งผักชายาคะน้าเม็กซิโกค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นช่วยบำรุงผักผลไม้ให้งามค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช แล้วแม่มะลิซ้อนก็ยังมีผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมายนะคะ อย่างเช่นต้นมะตูมแขก ต้นผักหวานบ้าน หูเสือนะคะ นำไปปลูกได้ สนใจก็ทักมานะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ